อ้าว ไม่ใช่บอสเหรอเนี่ยโอ้โดนหลอกอีกแล้ว แม่งเอ้ยนึกว่าบอสดันโอ้ my god อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้ my god นี่แน่ระยะไกลโอ้ ไม่อันนี้ไม่อันนี้ไม่อันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ยติดเฮ้ยติด ใครสั่งใครสอนวะ โอ้โห จะรอดอ้าวรอดเฉยเติมไปดื่มเลย โอเค เวน มึงอยู่ไหนตัวนึงอ่ะ นี่กระทืบแม่งถึงไหมน่ะ โอ้ไปโดนเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ my god แม่งเอ้ยยาอุ้ยโอ้โห กระทืบมันก่อนไอ้เนี่ย จัดมันจับอุ้ยชิบหายละ stamina หมดโอเคโอเคถอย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 เปลี่ยนเอ้ยโอ้โหเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยโอ้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย นี่คมดาบวายุเล่นแม่งระยะไกลระยะไกลโอ้ เอ้ย อย่าลอยดิ ระยะไกลแม่งระยะไกลโอ๊ยไม่โดนได้ไงเฮ้ยโอ้โห อย่าบังกันอย่าบังกันเป็นไงล่ะมึงโดนข้างหลังโดนครับ อย่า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 กูรู้มึงจะทำอะไร กูรู้มึงจะทำอะไรนี่เอาตายหนึ่งโอเคสบายแล้วทีเนี้ย โดนเข้าไปโดนเข้าไป โดนเข้าไปไม่ได้แดกหรอกนะเฮ้ยแต่นี่ นี่เนี่ยโอ้ เต็มหัว เอาใหม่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 โอเคโหลดเข้าไปฟันแม่งเลยนี่จบครับจบข่าว เจอละ มา โอ้โหขอประตูสาวกมังสาเทพมึงมา โอ๊ยแบบ หลบ หลบเก่งโอเคโอ้หลบโอ้ชิบหายละโอ้สมาธิไม่มี แมวกวนโอ้ my god เติมแป๊บมึง ทั้งวีทั้งวัน โดดสวนกันหน่อยเป็นไง มาดิวะ แน่มีการหมุนทำอะไรวะ ที่รู้คือไอ้ตัวนี้มันยืดท้องได้ถ้าจะไม่ผิด ไม่โดนหรอกนะโดนเข้าไปครับหนึ่งเซตอุ้ย damage แรงอยู่ damage แรงอยู่ ออกมาก่อนออกมาก่อนอุ้ย ชิบหายละ เราเปลี่ยนไปใช้ นากาคิบะดีกว่า โอ้ยไม่โดนเหรอเพลงดาบไอ้ จ้วงแม่งระเบิดตุ้มโอเคเกิดเป็นโกโก้ครั้น เฮ้ยมาแล้ว มึงเจอเข้าไปไปยายาอุ้ยกดพิษ นิ้วเพลงดาบลาโชมอนเป็นไงล่ะมึงล้มไหมล้มไหมเติมเลือดแป๊บ ยังไม่ล้มอีกเหรอยังไม่ล้มอีกเพลงดาบไอราเอาชิบหายเอาตายด้วย stamina หมด เอา กีการาชินีอมนุษย์อีกแล้วเหรอเราอะนี่แน่ตีก่อนโอ้โห บอกเลยว่าอ้าวตายสิครับงานเนี้ย แม่งเอ้ยง่ายเหลือเกินนี่แน่ ลงไฮไลท์ได้ปะเนี่ย ไม่โดน damage ด้วยโอ้โห ไปเจอกันนานนี่แน่เอามาถึกอยู่ถึกอยู่ โอเค โอเคอยู่นะ เอามีคนแจมนี่โดนเข้าไปครับโดนเข้าไปครับเดี๋ยวมึงช่วยตีกันด้วยขอร้องอย่าแจมเฮ้ยไม่ชอบ แม่งเอ้ยแจมทำไมเนี่ย เจอย่ำน้ำค้างแข็งเข้าไป ย่ำน้ำค้างแข็งตายหมดมามึงมาตามมึงละตามละเอ้ยอู้ยเกือบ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 ฉวยโอกาสนี่ว่าไอหมอนี่เจอคมดาบวายุคม บังอาจ โอ้โห damage เลือดกระฉูดแรงโคตร เติมเลยเติมเลยเติมเลย อย่า หมุนอะไรเยอะแยะเนี่ยฮะ ค่อยๆครับค่อยๆไม่โดน หลบได้ โดนเข้าไปเฮ้ย โอ้โห ขวางทางขวางวิธีกระสุนนี่แน่โดนเข้าไปครับเฉียดแขนไปดิเฮ้ย โอ้ อู้ไม่ก็เติมเติมเลยเติมเลย แม่งเอ้ย ยังคงเบื่อมันอยู่ดีเพราะมันขี่ม้า ทั้งปีทั้งชาติ เฮ้ยอุ้ยโอ้โห มึงมาไอ้ลุง พลาดไปหนึ่งดอกเป็นไงอะ ไม่โดนไม่โดนโอเค โดนไปหนึ่งที อย่าเอาฝนมาเล่นครับ frame rate ตกครับโอ้ แม่งเฮ้ยของจริงโอเคเติมก่อน เฮ้ย หมอนี่ นี่แน่เลือดกระฉูดโดนเข้าไป โดนเข้าไปเป็นไงละมึงเป็นไงละมึง เอาไหมครับเอาไหมครับเจอคมดาบวายุ นี่แน่หลบได้คมดาบวายุ แม่งเอ้ยวิ่งไปวิ่งมาอยู่ได้เวทเอ้ย คมดาบวาย โอ้ มันเอาอีกแล้วโอ้โหไอ้พวกนั้น มันก็ค่อยเดินเข้ามา โอ้แม่งไม่เห็นเลยมั้งไอ้พวกเวรนั่น โอ้โห ตีกันดิ ตีกันเองดิเฮ้ย นี่แน่เล่นก่อน ไม่โดนด้วยโอเคเล่นมัน ค่อยๆเล่นครับค่อยๆเล่นโอ้โหเยอะเยอะชิบหายละชิบหายละกิ้งกิ้งกิ้งกระทืบนี่แน่เจอเข้าไป หลบโอ้โห ลำบากลำบน ลำบากลำบนเหลือเกินมึงเลือกสถานที่เกิดได้ เวนมากโอเคตายหนึ่ง ทำอะไรอ่ะ ชิบหายละชิบหายละไอตัวนี้มันชาร์จ เจอยาน้ำค้างแข็งเรียบร้อยครับตายหนึ่ง เล่นมันก่อนนี่แน่ตายหนึ่ง อยู่ไหน หลบได้ครับโอเคเปลี่ยนอาวุธ ได้เวลาเล่นของจริงละ ราโชมอนเป็นไงน่ะเลือดออกไปดีชิบหายละมาหน้าหมดเติมก่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ย อู้ เอ้ยมาปะล่ะแม่งเอ้ย อย่า หลบได้โอ้โห ไปไกลจังวะ ระโชมอนเป็นไงหน้าแหกไปดิ เพลงดาบไอ ชั่ว โอ้ โอ้เติมเติมเติม เพลงดาบไอ อย่าหนี ชั่วพริบตา เป็นไงล่ะโดน จ้วงเข้าไปครับเรียบร้อย มึงเป็นคนต่อไป เก่งนะใช่ไหมเก่งนะใช่ไหมเราอ่ะ โอ้ ก็อดฟอยร้อยกิ่ง ไอหมอนี่ เอาไปอบไก่ดีกว่า โดนแน่มึงโดนแน่ทำอะไรกูไม่ได้หรอก เก่งเหรอครับโอเคเก่งจริงที่ผ่านแล้วลืมไปแล้วว่าเคยเจออาชาเจอคมดาบวายุเป็นไงล่ะท่าจากปราสาทของเอง ทำอะไรครับมาละกิ้งหลุนๆเป็นขนุนโอเคหลบได้หลบได้เหมือนกันหลบได้หมดกระโดดขึ้นไป ฟาดยา โอเคโอ้ เอ้ยโอ้โอ้เอ้ยเอ้ย มีท่านี้ด้วยเหรอ ผ่านแล้วไงกิ้งขลุนขลุนเป็นขนุนอีกแล้วกิ้งมา นั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวมึงกิ้งมามึงต้องโดดดิอะไรวะน่ะเฮ้ย อุ้ย ชิบหายแล้วไง ไม่ได้ละไม่ได้ละ ไม่ได้ละ เราแบบว่าไม่ชินจริงแป๊บนะแป๊บนะ อย่าข้างขอร้องขอเติมน้ำก่อนโอเคน้ำอมฤตครับ โอเคไม่ได้แดกหรอกนะโดดนี่แน่จ้วงแม่งโอ๊ย มาอีกแล้ว มันกิ้งหลุนหลุน โอ๊ะทำไมโดนทุกดอกเลยวะแม่งเอ้ย เฮ้ย อุ้ย โอ้ my god มึงร้องอะไรใจเย็นโอ้โห แม่งเอ้ยโอเคคมดาบวายุเล่นแม่งนี่แน่ เอาละ แม่งไม่ข้างมันก็หมุนอยู่นั่นน่ะโดดมา นั่นแหละที่ต้องการนี่แน่ จ้วงหลัง หมุนไปดิ หมุนไปดิอุ้ย ลืมไปว่าอุ้ย แม่งมันข้างทั้งวันจริงนะเนี่ย ชิบหายแล้วไง ทำอะไรทุบพื้นโอเคระยะนี้เราเล่นแม่ง เอาไม่โดนด้วยระยะไกลโอเค เอาจริงละเอาจริงละมา ยิงมา โดดทำอะไรน่ะ มันมีท่านี้ด้วยเหรอตอนนั้นน่ะ นี่แน่กอดฟอยกระดาษฟอย เวน อย่าครับอย่าทำอะไรโอ้ค้างอีกแล้ว โอ้เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยแม่งเอ้ย เอากดพิษ โอ้ โหกูรอดได้ยังไงก่อนเจอจ้วงเข้าไปโอ้แม่งไม่เข้าเลยว่ะ ทำอะไรอ่ะเฮ้ยยิงโอเคจ้วงเข้าไป จ้วงโอ้โหโอเคเลือดแตกเฮ้ย ใจเย็นนะครับอย่าข้างอย่าข้าง เอากดพิษอู้ชิบหายละชิบหายละไงชิบหายละไง แป๊บนะแป๊บนะเจอ เลดูเวีย โอ้เลดูเวียเล่นนี่เอาตายเอาวะ โอ้โหเดือดพล่านเดือดพล่าน <laughs> ไม่น่าโหดเท่ากับ เกือบตายครับ